กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านของผมทุกคนเองครับผมจัดปักตะกอมผมตอนนี้กันในเกม War Z Zombie ของผมจะสนใจแล้วก็ผมขึ้นอย่างนี้จะเป็นประจำเลย ถ้าขึ้นอย่างนี้ก็ต้องขออภัยนะผมพอดีว่ามีปัญหานิดนึง โอเค ก็มาเลยนะครับผม ต่ออันนี้ก็จะเป็นวิธีการยิงให้โดนซอมบี้นะครับผมก็คือถ้าโดน หน้าถ้าโดนตัวก็จะโดนแค่สิบเจ็ด damage แต่แต่ปืนรุ่นนะครับผมถ้าโดนหัวจะ damage แรงโอเคเข้าเรื่องเลย เปิดมาก็นู่นใครร้องว่านั่นน่ะ ฉันหวังว่าลูกฉันคงจะไม่เป็นซอมบี้แล้วนะ นี่เพื่อนนายคิดว่าลูกนายจะรอดเปล่าฉันคิดว่าน่าจะรอดนะ
I know,
ฉันก็หวังว่า งั้นแหละแต่ว่าจะทำงานกับเมียฉันเดียว
but we need to save the child. It's her last wish.
มันปล่อยเธอไม่ได้หรอก
It's a boy. How should we name him?
อะไรเนี่ยให้กูตั้งชื่อ โอเคตามชื่อช่องเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวแป๊บ นี่แหละครับผมชื่อผมโอเคตั้งเลย งั้น
And how is his mother?
เรา
She didn't look well.
เราไงกับเมียนายดีอะ
She disappeared.
สงสัยฉันต้องฆ่าเธอซะแล้วแหละ
Watch out!
อ้าว
อ้า
ไปแล้ว
โอ้ย โอ้ย
อ้าวเด็กตายไหม
ขอโทษ
โอ้โห ถึงกับข้าว โอ้โห มาเลยตอนนั้นมานั่นน่ะ
โอ้ยมาเลยตอนนี้เนี่ย โอ้ย
โอ้ยคุณเราได้เล่นเป็นตัวนี้ครับผม โอเคก็นี่คือวิธีสอนเล่นนะผมโอเค โอเคโอเค โอเคไปไหนไปไหนไปไหน มานี่มานี่มานี่มา ไปไหนเออมานี่เลยนี่ด้วย ภารกิจคืออะไร ขอทำเด็ก เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มึงเก็บไปซะเหมือนมันเหมือนเป็นของเล่นไงไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มึงเปิดประตูแล้วมึงเก็บของวะนั่นน่ะ เวน โอ้ยกันลิง โอ้โหของดีมีคุณภาพกี่นัดวะน่ะโอ้โหห้าร้อยโอ้ โอ้กดกดกดดับเบิลก็คือการซูมก็คือกดจี อ๋อ ต้องฆ่าสิบห้าตัว Mission complete ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ยี่สิบปีต่อมา
The young hero grew with wanderers who found their refuge in the woods.
เราอาศัยอยู่ที่นี่ แต่เรานั้นได้พึ่งพาจากคนหนึ่งที่เราไว้ใจได้
Frank.
แฟรงค์
ชื่อโคตรดีเลยว่ะ
นักขายปืน
They searched for equipment, food, and meds in the ruins of old cities.
บาง ครั้งเราก็ต้องบาดเจ็บ แต่เธอนั้น เซ็กซี่จนทุกคนต้องยอมรับ แอนนาโหโคตรเซ็กซี่เลย แต่แม่งก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย ใครวะพี่การ
Members of the woodlands avoided idle lifestyle.
ส่วนคน ที่เด็ก ส่วนคนที่เลี้ยงลูกชายคนนั้น คนนั้นก็คือพ่อของเขา
นี่คือพ่อเรานี่หว่า
นั่นก็คือ
Elder.
แรรี่
ทำไมเปลี่ยนมาถือลูกซองแทนวะ
หรือนายอำเภอ
They knew very well that staying means dying,
ส่วนสัตว์เลี้ยงของเขานั้น ของลูกชายเขา
or worse, not dying.
ซึ่งแปลกจากตัวอื่น
สงสัยเขาหมายถึงตัวเราละมั้ง
ไม่ใช่
Rooster.
ไก่เนี่ยนะ
รอน ก็คือไก่
What the fuck
ส่วนคนที่เลี้ยงไก่ตัวนั้นนั้นก็เป็นลูกของนายอำเภอ
ใครวะนั่นน่ะเมาแอร์อยู่นั่นน่ะ
The Chosen One.
ก็เมาเอ๋อยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อนี่คือตัวเรานี่หว่า
เมาแล้วหลับ
โอ้โห โหดจัด กี่นาทีแล้ว โอ้ แหมเขาทำไปได้ไงวะเขา เป็นเกมไอผมขอบอกก่อนนะผมนะว่าเกมนี้เป็นเกมแนว ไอ โอ นะผม ซึ่ง โอ้เดี๋ยวเราบอกไปกันนี้ดีกว่า เราไปดิ โอ้โห กูว่าแล้วว่ามันเบียร์มึงเต็มพื้นนี่ไงปิด เปิด ปิด เปิด มึงใช้อะไรเปิดวะไอ้ตบไม่ว่าแต่ไอ้นี่มึงตบตบตบแล้วมันเปิด What the fuck โอ้โห มีวัดก้าด้วยเจโด โอ้โหดูพ่อเรา ฮัลโหล เฮ้ยอะไรเนี่ย อืม โอ้มีให้เลือกปืนด้วยนี่ แฟรงค์ขายปืน เอส เอส ซี ซี เอายี่กูใส่เป็นๆนะก็เฟสแล้วก็ได้ปืนมา ไปตรงนี้ดำเนิน เหมือนเกมแนวคล้ายๆกับอะไรวะ Alert ไอ โอ หรือเปล่าวะ ไม่รู้ดิมันมันมันคล้ายๆอ่ะ กี่นาทีละโอ้เล่นมาห้านาที มันก็ไม่นานหรอกนะ อืมอะไรดีเอานี่กัน
มันให้กูทำอะไรอ๋อ ฮัลโหลอุ้ยนี่เชฟกระทะเหล็ก ไม้ตีหัวพวกอุ้ย เอา จำได้ว่าที่กูเคยเล่นมันต้องเป็นขวานไม่ใช่เหรอ เฮ้ยลองของดีของดีของดี ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อืมจะไว้ตรงนี้แล้วกัน โอ้ประสิทธิภาพ โอ้จวก มึงก็จวกก็จวกก็จวกเงี้ยนะ จวกจวกจวก จวกนัดเดียว อะไรวะเปลี่ยนปืน จ้วง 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 ไม่น่าจะมีระบบยิงออโต้นะ ยิงง่ายกว่า กลับบ้าน น้ำมันมึงใช้กี่ลิตรวะนั่นอะ ถังน้ำมันบอมบี้บวกถังน้ำมันถังแก๊ส ขี้ นี่คือของใครอ๋อเฟซนี่ เดี๋ยวก็ได้กระสุน มีมีคนบอกมีคนเคยบอกว่าห้าคูณเจ็ดขวดนี้ห้าคูณเจ็ดขวด แผนที่ แล้วเขาบอกว่า อ้าวไม่มาขายเออ จำได้ว่ามันต้องเอามาขายดิปะโถเอ้ยวันนี้ไม่ขาย แถวบ้านมึงผลิตพลังงานอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ โอ้โห ชาติหนึ่งมั่งกว่ามึงจะผลิตโอ้โหเครื่อง generator เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ นี่คือมึงผลิตให้ใครมันนะแบตให้แบตเตอรี่เลย แล้วมึงดูมึงต้องดูมันหมุนดิ โอ้โหอย่างช้าเลย เฮ้ยมีลิงด้วย ไปทำอะไร เออเออ อ่ะ ให้หาในกา ให้กูไปหาในโถส้วม โอ้โห แย่ อ้วกแตกนี่กู แย่ แย่ สำหรับใครที่กำลังกินอาหารอยู่อย่าเพิ่งดูคลิปผมนะครับผมมันไม่ได้อ้วกแตกที่บ้านเนี่ย
แย่ เจอสักที โอ้ยเย่เย่จะอ้วกเว้ย แย่ ไม่ล้างมือเลยเหรอ โอ้ยลุง อุ้ยหาเองไม่เป็น เออ เจอนี่อยู่ด้วยบอกไม่ได้ อืม เฮ้ย เฮ้ยเตะลงคลองที่เป็นไงวะ อ้าว อ้าว เดี๋ยวติด ไม่หายเลย ไม่ติดอีกแล้ว เฮ้ยมีการเดาะด้วย เฮ้ยแฟรงค์ มันไม่ใช่ไก่ไก่นะโง่ เฮ้ย ไอ้เชี่ยมีไก่ตัวผู้ตัวเดียวในโลก กินเลยก็เจี๊ยบตุ้ย โอ้ อยากนั่งอยู่ตรงนี้ นี่คือมึงอาบแล้วคนเขาเห็นไหมนั่นน่ะไม่เห็นไอ้ง่อยเลย โอ้ อะไรวะอะไรกันหมดวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดิม เลย เออ เดี๋ยว เรื่องเดี๋ยวอะไรใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ สี่ หนังสือคู่มือตัวเองแค่ต่อ พ่อมึงเข้าไปดูข้างในไม่ได้เหรอไม่ได้ ไอ้ What the fuck นี่มันอยู่นี่แล้วมึงเป็นล้างอะไรโอ้โหโอ้ แถวนี้ก็เป็นอะไรกันหมดแบบนี้เฮ้ยเต็ม ไม่ได้เฮ้ย ผัก เนี่ยฮัลโหล ในชีวิตจริงโง่ทำได้อะไรที่ดีกว่านี้นะ ฮัลโหล อืม ไม่มีอะไรเลย โอเคนะผมสำหรับที่นี้เรื่องเรื่องเริ่มมาก็ไม่มีอะไรเลย โอเคจบไปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ มาด้วยอะไรกัน
โอเคเดี๋ยวด้วยการ